สบายดีทุกคน มื้อนี้มาเปิดมามาเปิดคลิปไกลมื้อนี้ มื้อนี้เฮาสิไป เอาเงินเงิน YouTube เดือน เดือนแรกหรือว่าเดือนทำอิฐ ว่ามันสิได้จักสิบ ว่าสิได้จักแสน เดี๋ยวติดตามนำกันเลยพี่น้อง เฮ็ดมา เฮ็ดมาได้ปีหนึ่งพี่น้องเอ้ย กับ กับ ประสบความสำเร็จ อันนี้ไปเอาเงินเดือนเดือนทวิตเนาะเงินเดือน YouTube เดือนแรกเดือนทวิตอันนี้ไปเอา ใครที่ว่ายังยัง ยังบ่เคยเฮ็ดเนาะให้ให้เริ่มเฮ็ดรถพี่น้องเอ้ย ลองเฮ็ด อืม ทับอิด ค่อยกะเฮ็ด กับ อาย เนาะอัด อัดวิดีโอแล้วก็มาตัดมาเบิ่งตัวเองนี่ ขึ้นจังอายเสียงเว้า ขึ้นจังอาย พอเฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วก็ลืมเนาะเคยเคยแล้วก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮาก็ อันนี้เคยแหละ จักสิว่าจังไดล่ะเอ้ย เฮ้ย ดีใจมื้อนี้ เงินออกเงินออก ดีใจแฮง สิได้จักสิบเด้เนาะ เดี๋ยวถ้าลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิไปกดเอาอยู่ตู้นี่เนาะ ตอนนี้เฮาก็อยู่อยู่ ลงพอดีเข้ามาเวียกอยู่สวรรค์แล้วก็ ถือโอกาสมาเอาเลย ไปพี่น้อง <coughs> ได้เท่าไหร่เด้มาลุ้นนำกัน นี่ตอนนี้เนาะเฮาเฮาเฮากลับมา ฮอตอันจะชื่อหยัง
ตู้
ตู้บ่ตู้ตู้ เอ ที เอ็ม ตู้ เอ ที เอ็ม เดี๋ยวลองไปกดเอากัน นี่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน โอ้ยตื่นเต้นแฮง กดอยู่ตู้ใดก็ได้นะ
แม่น ใส่ตู้นี้
ฮะ เอานี่แหละเนาะ
บ่ อืม
ตื่นเต้นแฮงพี่น้องเลย <laughs> ทำพิษกองกัน ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว แต่มานับเบิ่งดูนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอ้า เออได้มาแล้วพี่น้องนี่ อ้าวจะ ขอขอบอกขอบใจทาง เอฟ ซี เนาะ ถ้าบ่มี อ่าสุเจ้า คอยกับบ่มาฮอดจุดนี้เนาะอันนี้เป็น อ่าเงินเดือนเดือน เดือนทำอิฐเดือนแรกเนาะ อ่าเจอกันคลิปหน้าทุกคน